วันที่ 17 มิถุนายน พันเอกจตุพร กลัมพสุด รองผู้บังคับหน่วยกองกำลังทหารพราน และหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามภัยแทรกซ้อน คณะทำงานพิเศษกอรมนภาค 4 ส่วนหน้านำกำลังตำรวจทหาร เข้าตรวจสอบห้างหุ้นส่วนจำกัดสินทรัพย์ทวีค้าไม้ ของนายสหชัยเจียนเสริมสินหรือเสี่ยโจ้ ในเขตอุตสาหกรรมของอบจ.ปัตตานี บนถนนนาเกลือหมู่ 8 ตำบลบานา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พบกองไม้เนื้อแข็ง ทั้งไม้ตะเคียนและอื่นๆนับหมื่นชิ้นและยังมีไม้เก่าที่เคยถูกตรวจสอบเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ปี 2555 ยังไม่มีการจำหน่าย แต่กลับมีไม้ใหม่เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้มีถังน้ำมันขนาดใหญ่ 4 ถังดัดแปลงใส่ในเรือประมง การบุกตรวจค้นธุรกิจเสี่ยโจ้ยังดำเนินต่อไปในวันที่ 18 มิถุนายน เจ้าหน้าที่พบโกดังที่ประกอบถัง เมื่อตรวจสอบท่าจอดเรือของอบจ.ปัตตานี มีการนำประตูรั้วมาปิดเส้นทางเป็นลักษณะส่วนตัวพบอุปกรณ์ดัดแปลงเรือ เรือไม้และเรือเหล็กดัดแปลงเพื่อบรรจุน้ำมัน 5 ลำ ราคา 28 ล้านบาท ปรากฏว่าไม่มีทะเบียนเรือ และไม่มีใครรับเป็นเจ้าของ มีเพียงนายสุชาติอยู่พิทักษ์ ชาวจังหวัดสมุทรสาครรับเป็นคนดูแล โดยเสี่ยโจ้ให้เงินค่าจ้างเฝ้าเดือนละ 20,000 บาท จากการขยายผลในเชิงลึกทราบว่าอาจจะเป็นเรือทำธุรกิจน้ำมันเถื่อน และยังมีเรือแท้งขนาดใหญ่กว่า 10 ลำ เรือประมงดัดแปลงนำน้ำมันไปขายอีก 60 ลำ และมีเรือที่เป็นลูกค้าที่ตรวจสอบได้จำนวน 1,864 ลำ นับว่าเป็นธุรกิจที่มีเงินหมุนเวียนกว่า 100 ล้านบาท เมื่อตรวจสอบภายในสำนักงานยังพบเอกสารที่เป็นรายรับรายจ่ายการค้าไม้และน้ำมันรวมทั้งบัญชีธนาคารต่างๆ และมีเงินไทย ดอลลาร์ และริงกิตมาเลเซียจำนวนหนึ่ง และยังพบหลักฐานสำคัญ เป็นตรายางปลอม เป็นตราประทับเข้าและออกด่านชายแดนมุกดาหาร หนองคาย สุไหงโกลก และบึงกาฬ เมื่อตรวจสอบไปยังเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองดังกล่าว ยืนยันว่าดวงตรายังอยู่ครบ จึงเชื่อว่าเป็นของปลอม กระทั่งเย็นวันเดียวกันเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเสี่ยโจ้ได้ตามกฎอัยการศึก ข้อหาที่เกี่ยวกับความมั่นคง และยังนำไปสอบสวนที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี วันที่ 19 มิถุนายนเจ้าหน้าที่ยังคงตรวจสอบภายในสำนักงาน พบใบอนุญาตการซื้อไม้หวงห้าม บัญชีใบเสร็จ และบัญชีรายจ่ายรายรับ สมุดธนาคาร มีเงินหมุนเวียนวันละประมาณ 150 ล้านบาท และตู้เซฟขนาดใหญ่ 4 ตู้ มีเงินสกุลดอลลาร์ ริงกิต และเงินไทย ตรวจสอบ 2 ตู้มีเงินสด 30 ล้านบาท และเมื่อตรวจสอบไม้หวงห้าม พบว่ามีทั้งที่มีหลักฐาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้ที่ซื้อมาจากลาว แต่มีอีกจำนวนหนึ่งที่ไม่มีเอกสารยืนยัน เบื้องต้นเสี่ยโจ้สารภาพว่าค้าน้ำมันจริงแต่ซื้อขายในน่านน้ำสากลไม่ได้มาขายในน่านน้ำไทยซึ่งเจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อเนื่องจากเสี่ยโจ้เป็นคนกว้างขวางเคยถูกจับในคดีค้าน้ำมันเถื่อนหวยเถื่อนโต๊ะพนันฟุตบอลและหลีกเลี่ยงภาษีหลายครั้งแต่สามารถอยู่อย่างลอยนวล ต่อมาวันที่ 21 มิถุนายน นายวรากรเจียนเสริมศิลป์น้องชายเสี่ยโจ้ซึ่งเป็นเครือข่ายค้าไม้ในจังหวัดหนองคายเดินทางมาพบเสี่ยโจ้ที่สำนักงานเจ้าหน้าที่จึงเชิญตัวสอบถามแต่ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบเอกสารนายวรากรขอเข้าห้องน้ำและอาศัยช่วงเผลอหลบออกหลังบ้านซึ่งมีประตูลับหนีไปได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เรียกให้มารายงานตัวแล้ว พันเอกจตุพรเปิดเผยว่าเสี่ยโจ้เคยถูกดำเนินคดีอาญาตั้งแต่ปี 2546 แต่หน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการไม่คืบหน้าทำให้คดีหมดอายุความเขายังเผยกับทีมข่าวว่าคดีนี้มีผู้ใหญ่หลายคนติดต่อประสานให้ตนเองดำเนินคดีเบาๆอีกด้วย ต่อมาเจ้าหน้าที่บังคับคดีจังหวัดปัตตานีสรรพากรจังหวัดปัตตานีได้ตรวจสอบทรัพย์สินเสี่ยโจ้เพื่อชำระหนี้เนื่องจากเป็นบุคคลล้มละลายที่จะต้องคืนทรัพย์สินกว่า 400 ล้านบาทเป็นคดีเมื่อปี 2550 พร้อมยึดรถอีก 4 คันส่วนเงินในตู้เซฟส่อมีความผิดฐานเตรียมฟอกเงินซึ่งปปง.อยู่ระหว่างตรวจสอบขณะที่วันที่ 26 มิถุนายนศาลจังหวัดปัตตานีไม่ให้ประกันตัวเสี่ยโจ้เนื่องจากเคยหลบหนีคดีในชั้นประกันตัวมาแล้วส่วนการจับกุมดังกล่าวจะเกี่ยวเนื่องกับกลุ่มก่อความไม่สงบด้วยหรือไม่เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเช่นกันการบุกจับเสี่ยโจ้ในยุคคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จึงถือเป็นการรื้อคดีเก่าและทำคดีใหม่ที่ค้างคาอยู่ให้กระจ่างทีมข่าวสปริงนิวส์